สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับเราคือเก่าคือเดิมนะครับ กับช่องชาวสวนเกษตรผสมผสานนะครับ มื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องนะครับ มาอัปเดตนะครับ สวนกะหล่ำปลีนะครับ อ่า นี่กะหล่ำปลีนะครับเราจะปลูกได้ประมาณ อ่า สองเดือนกว่าแล้วนะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งว่ามันจะงามส่ำใดนะครับ กะหล่ำปลีกำลังห่อนะครับ แต่กะหล่ำดอกนะครับ ก็เริ่มเป็นดอกแล้วนะครับ ก็จะเริ่มได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับ นี่